อุ้ย ตอนนี้จั่งแม่นว่าเห็นประโยชน์ของเตาเผาถ่านแบบนี้แฮงคักค่ะพี่น้อง อันนี้คือเตาเผาถ่านด้วยถัง สองร้อย ลิตรเนาะค่ะ แบบเป็นไส้ในตรงกลางเนาะค่ะ เฮาเผาแล้วก็ดันไฟขึ้นไปจะเป็นแก๊ส ดันลงมาจะเป็นเตาเผาถ่าน ระบบอบไม้ให้เป็นถ่านเนาะค่ะพี่น้อง จะเป็นเตาที่บ่มีควัน เตาถ่านควันน้อยค่ะ แบบนี้เป็นมิตรกับธรรมชาติค่ะพี่น้อง เป็นหยังคือว่าเตาแบบนี้ เห็นประโยชน์เตาแบบนี้แฮง เพราะว่ามื้อวานนี้พี่น้อง ข้อยไปมุกดาหารเนาะค่ะ ไปเติมแก๊ส ถังใหญ่เฮานั่น ถังแก๊สที่เคยใช้ในครัวเรือนน่ะค่ะ แต่กี้นั่นถังละ ห้าร้อยนี่คือเต็มถัง แต่ว่าบ่ได้เติมมาโดนเติบเนาะค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่ได้ขึ้นไปเติม ป๊าด คิดเงินออกมา เจ็ดร้อย กว่าบาทนั่นพี่น้อง ป๊าด ก็เลยว่า โอ้โห มันคือแพงโพดโพแท้ ก็เลยมาเห็นคุณประโยชน์ของเตาแบบนี้อย่างคักเลยค่ะพี่น้อง สำหรับยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็ในราคาแก๊สที่พุ่งสูงขนาดนี้ ราคา สิบหก บาท เอ้ย สิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์นะคะพี่น้อง ต่อ หนึ่ง ลิตร ลิตรละ สิบเก้า บาท หกสิบ สตางค์ค่ะ ตอนนี้ราคาแก๊สหุงต้มน่ะ เพราะฉะนั้นมาย้อนยุคกันค่ะพี่น้อง นี่เตาเผาถ่านแบบนี้เผาง่าย แม่ย่าแม่ญิงเฮาก็เผาได้ สำหรับใช้ในครัวเรือนแบบนี้ โอ้โห แบบเผาแต่ละครั้งนี่ สอง สองถังนี่นะคะ จะได้อยู่ สาม กระสอบปุ๋ยค่ะ กระสอบใหญ่ๆ แต่ถ้าเป็นกระสอบหัวอาหารน้อยได้ถึง ห้า กระสอบนะคะ สาม กระสอบน่ะ เดือนหนึ่งเผา เผาเดือน เผาเทื่อหนึ่งได้ สาม กระสอบน่ะ ใช้บ่เบิดแน่นอนค่ะ เดือนหนึ่งอะ ประหยัดได้หลาย ดีกว่าไปเติมแก๊สค่ะพี่น้อง เฮาขอแค่ให้คุณสามีเนาะค่ะ นี่ ตัดไม้กองไว้ให้แบบนี้ค่ะ มีไม้กองกองไว้แบบนี้ เผาเทื่อหนึ่งได้ สาม กระสอบ เผาเทื่อหนึ่งใช้ได้เป็นเดือน เอาบ่พี่น้อง คุ้มดีบ่ ดีกว่าไปเติมแก๊สเป็นไหนๆ นี่สำหรับตัวนี้เนาะค่ะ ถ่านสามกระสอบนี่ก็คือเผาครั้งล่าสุดเมื่อกี้เนาะค่ะ ได้ สาม กระสอบปุ๋ยใหญ่ๆ แบบนี้เลยค่ะพี่น้อง ดีกว่าไปใช้แก๊สค่ะพี่น้อง ดีกว่าไปเสียเงินเติมแก๊สนะคะ มาเผาถ่านด้วยถัง สองร้อย ลิตรกันค่ะ ง่ายๆ สะดวกสบาย มีถ่านใช้ในครัวเรือนแบบง่ายๆ จ้า